สวัสดีครับ วิธี Dekwat นะครับ เข้ามาชมโบสถ์สร้างโบสถ์วัดพันษีของเรานะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะลมแรงเนาะครับเนาะ ข้างบนนี่เย็นกว่าข้างล่างหรือเปล่า ข้างบนหนาวไหม ลมแรงแล้วไม่ร้อนบ่แดดแรงด้วยวันนี้ ไม่ร้อนบ่ แรงโอ้แดดก็แรงลมก็แรงเนาะ โอ้ดีมากเลย ไม่เสียบบ่ไม่เสียวบ่ <laughs> โอ้เหล็กมั่นคงอยู่แล้วแหละ นะครับ นะฮะ ครับสูงมากเลยครับ วันนี้มาถ่ายทำนะครับบันทึก อยู่ในช่วงของ เอ่อเชื่อมเหล็กแล้วก็ทาสี หลังคาโบสถ์หลังนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นก็ยกช่อฟ้าไปแล้วนะครับแล้วก็เริ่มลงสีจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฉาบภายในก็ค่อนข้างจะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอ นะครับ ติด หน้าต่าง ติดประตู โอ้วันนี้ลมแรงจริงๆเมื่อช่วงเที่ยงนะครับได้บันทึกภาพนิ่งนะฮะ ภาพไม่ได้เคลื่อนไหว มีคนถามว่าแสงอะไรยิงเข้ามาในโบสถ์เออผมก็อาจจะเป็นมุมกล้องมั้งครับ แสงแดดมั้งครับ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้คาดคิดมาก่อน ว่ามีแสงขอบคุณนะครับที่สังเกตนะหลายคนสังเกตเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องที่ ดีนะครับที่ให้การ ชมการดู นะครับเรียนดีเสมอมานะครับ จนมาถึงขั้นนี้แล้ว นี่ชั้นชั้นบนนะครับนี่ ตอนนี้ก็ซูมไปที่หลังคาก่อน นะครับ เชื่อมเหล็กแล้วครับ เชื่อมเหล็กแล้วก็ทาสีนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูด้านล่างนะครับจะให้ท่านได้ดูว่า มุมตรง ทาสีข้างบนนี้เป็นยังไง ครับมาดูนะครับ โอ้ลงมานี่ครับไม่หนาวลมลมเข้าไม่ได้นะครับชั้นล่างนะชั้นที่สอง นี่ฮะ รู้สึกวันนี้แดดแรงลมแรงด้วย โอ้ยังหนาวอยู่ <laughs> ยังหนาวอยู่นะครับ โอ้สาธุเลย ทึกวิดีโอครับ คุณท่านนะครับอาจารย์สุรักษ์นนทิโร ยังเชื่อมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหล็กที่ เป็นคานนะครับด้านล่างนะ ไม่หนาวบ่มันเงียบดิ แม่กระมุมบ่ <laughs> มัดเส้นตู้เส้น เจี๊ยนะ <laughs> เส้นไว้ก่อน ด้านล่าง อันนี้ก็จะมี เหล็กทำรั้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่หลวงพี่ทำอะไรครับ ลมแรงมากครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับกระโชกตลอดเวลา เขียวหวานครับส้มเขียวหวาน ร่องนะครับ ร่อง ร่องร่อง ร่องร่องโอ้ นะครับที่เห็นปลูกเหล็กเมื่อกี้นะครับ ก็จะทำเป็นร่องตรงนี้นะ เป็นที่กั้นไม่ให้ดิน ถล่มนะครับเนาะ ไม่หนาวเนาะ <laughs> ลมแรงฮะ แดดก็แรงครับวันนี้ วันนี้วันอังคารนะครับ ลมช่วย <laughs> นี่วันอังคาร รอบนอกนะครับ อืมฟังเสียงลมได้เลยครับ ครับรอบนอกรถหลังนี้นะฮะ สงกรานต์นี้ก็จะเข้า ได้ประมาณสองปีได้นะครับในการสร้างโบสถ์หลังนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ปลาย มกราคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีนี้นะครับ ครับ ก็ ให้ท่านเห็นได้ว่า พระพุทธรูป หันหน้าไปทางทิศ ตะวันออก นี้นะครับ เป็นหลายหลายที่อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเช็คอินดูนะครับ เมื่อช่วง ฤดู ทำนานะครับเก็บเกี่ยวตอนนั้นนะฮะท่วม <laughs> น้ำน้ำท่วมเลยครับตอนนี้ แต่ก็ระบบระบายน้ำก็ทันอยู่ท่วมบริเวณนี้น้ำหลากหลายเนี่ยครับ เคยบันทึกไว้นะครับท่วมฝนตกหนักมากเลยบริเวณนี้นะครับ ท่วมนะฮะ แต่การ ระบายน้ำนี่ค่อนข้างจะ ไหลทันอยู่ นี่ครับ ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อการรับชมการสร้างโบสถ์หลังนี้ครับ สร้างโบสถ์ วัดพันษีนะครับตำบลจารพัตอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลายท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ อนุโมทนากับบุญกุศลที่ท่านร่วมสร้างร่วมทำด้วยกันแล้วกันนะครับ วิถีชีวิต Dekwat นะครับ Dekwat Channel ก็ฝากทุกท่านด้วยกันแล้วกัน สวัสดีครับผม